เลยค่ะแม่
บอกเร็ว
แม่ไฟตายเบิ่งเราแข็งเบิดแล้วนี่
คุณตำรวจขาจับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ซินเปิดซินเปิดซินเปิด
กูสิจับมึงบักทองมึงฆ่าแม่มึงหยัง
โอ้ย
อ้าว
พี่เลี้ยงจะนำเสนอในท้องเรื่อง ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เชิญรับชมได้จากพี่เลี้ยงของพวกเราเชิญชมได้นบัดนี้เวลา 5 นาทีเท่านั้น หมดเวลาผู้เป่านกหวีดทันที
มีนิทานเรื่องหนึ่งเป็นทีเรื่องลือในจังหวัดยโสธรก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตายเมื่อนี้ผู้ข่าแสดงเป็นแม่ ในฤดูนี้เป็นฤดูดูฝน มีประเพณีบุญบั้งไฟ ขอเชิญรับชมเด้อพี่น้องเอ่ย
อ่าบุญบังไฟบุญบังไฟพี่น้องพ่อมีย่างสีแห่บุญบังไฟเนี่ยอันพร้อมแล้วสวดแน่มาดิ
ไปไปอีดอกอีดอกเต้นมวน
ไหนละบังไฟมานี่
โอ้ยมวนขนาด
ป้าไถหน้ากันแล้ว
บางที่หนึ่งขึ้นไปแล้วบางที่สองกำลังจะขึ้น โอ้ยบังไฟบางนี้ เป็นแต่ญาตินัก
ทอง ทอง
เออ
ไปบุญบังไฟเดี๋ยวนี้
ไปรถไปรถกูข้าไถหน้าอยู่
เสื้อแม่มาก เดี๋ยวแม่ก็ไปไปขอขอร้อง
ไปก่อนไปก่อนบอกไปก่อนไถหน้าอยู่บ่ว่างบ่ว่าง
มาขอร้อง มาซอย
คันพ่อแม่ก็บอกแล้วมาส่งเขาเด้อเด้อเทียเราไปหาบักมวนวะแม่ใหม่ ฮึดฮึดฮึดไปอีแม่ไปใส่เนาะโดยปันนี้แล้วจักทุ่มวะแล้วคือมันมาบอท่านมาส่งเขาอยู่
แม่ แม่
ไปทางไหนเนาะมื้อนี้มีบุญบังไฟอยู่บ้านอยู่
ไปส่งเขาของพ่อ โอ้ย อีจิกอีดอกอุ๊ยไม่ต้องปากกูหลงทรงเขาลูกกูหลงทรงเขาลูกต่อไปแล้วเอ้ย
ส่งเขา
อุ้ย
อาลี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะ
มึงเด้ออีเถ่า
โอ้ย
มาส่งเขากูสวยมื้อนี้
หิวเข่าทันบ่
มี
ข้า
เดี๋ยว
เบิดมึง
บางคน
แม่สิไป
ปัญญา
หลาย
ห่อเข่าไปอีจิกอีดอกเลี้ยวห่อเข่าห่อเข่า
คันคันสูมีลูกนี่ฟ้าแรงเนี่ย
ไปสันเห็นอย่าง
เออ มาแล้วข้าวซอยกูดับหน้าได้ไหมเดี๋ยวสิ้ไถหน้าเด้อ
โอ
โอเค โอเค
ยน้อ
โอ้ยกล้วยก็เสียบัดนี้กล้วยไปใส่น้อ
ง เราว่าผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
พ่อเอ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
แม่เอาเข่ามาส่งเลยเด้อลูกเด้อไม่บ่หอดไม่บ่หอด
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
ทอง
อุ้ย
อีเท่า
เอาเข่าจังไหนคือบอกกับแม่จังสั้นล่ะลูกเอ้ยแม่อุส
มึงมาแล้วบอก เศร้าเว้า
คือแรงเถอะ
มึงเป็นอย่างขึ้นมาทรงเขากูสวยแท้
ไปตักบาตร
กูหิวเขาวจะท้องไข่อุ้งปุ่ง
โอ้ย
อีจิก อี
โอ้ย
ปอดกูบวมเลยนี่
จอก
กูไปเรียนไม่อยู่
อีจิกนี่จอกหลอก
จังใดคือว่าแม่จังสันเนาะลูกเอ
ปล่อยลูกไปไถหน้างกงก้ๆแต่ว่าแม่ไปหาเที่ยวหาลิ่นเสิงบังไฟ
ย แม่บ่ได้ไปเที่ยว
มักเบามักสาว
ที่สุด
แม่ติดผู้ชายไข่สิ
ตั้งแต่เข่าฐานแล้วนะ
โอ้
ใส่เอาใส่เอาตั้งแต่เข่าฐานแล้ว
แม่บ่ได้ใส่เด้อลูกเด้อ
นั่งลงเดี๋ยวนี้
โอ้ย อีจิกอีหรอ
นั่งลง
ซอยกูแน่ถ้าแม่สู
เอาวันเอาวันกันค่ะ
เดี๋ยวหาอยู่นี่ก่อน
บอเปะเลย เป็นแม่บอเปะเลยสภาพผมทีม
เอาคือเล่นเท
ถ่ายอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไปเอาบักจกไปเข้าหนึ่ง
เลิศเลย
ลูกเอ้ย
ฝากเนี่ยเอาไปฝังเลย
โอ้ไม่ใหญ่บ้านนี้กูสิบ่แม่นตายแล้วบ่ลูก
มึงต้องตายมือนี่อีเท่า ถ้ามึงมืดว่าตายมือนี่กูกินเขาว่าแซบ
โอ้ โอ้
มึงนะ
มึงจะมึงจะตีกูทำไม
ตายอะ
ยาไดยาไดไม่เลือกสู้ๆได
โอ้ย ลูก อะลูกหยอกลูกครับลูกแพงหรอกแม่เอ้ยลูกหยอก
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิลุดสิลุด
พี่
อีเท่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มือนี่มึงต้องตาย
พอใจเย็นเสื้อแม่
ไอ้ห้ามกูมา
จะสิปลอด โอ้ย พี่น้องเอ้ยลูกมันสิตีแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
มาส่งเขากระสวย
ไปของแม่บายแม่
เอาเลย
บายแน่บายแน่
เท่าจริงนี่จอกหลอกเท่าส่วนลวด เท่าโมยูสมเท่ามือนี่ต้องตายไปกินเข่าวกันมา
อย่าให้เบิดเขา
มามากินข้าวกินข้าวไว้ไว้
พี่น้องเอ้ ยเขาเอาเข่าข่อยไปกินเลยโอ้ยปนแบบเลิศโอ้สินเปิดสินเปิด
โอ้ยบ่เบิดดอกเว้ยของเขามันใหญ่โพด
ใจเย็นใจเย็นสินเปิด โอ้
ว่าหันไปว่ากองหน่อย เอ้าอีแม่
ตายแล้ว
ซอยได้พี่น้องแม่ข่อยหนาวซักตายแล้ว โอ้ย
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่เอ้ยหนาวก็บ่บอกลูกเนาะแม่
หัว
หายปอดบักท้องบักท้องหายปอดแม่
โอ้
จะได้ก็เปิดมือกระโปรง
หายปอด หายปอดเมาทุกเมา
มึงทำไมเล่นที่ไหนบ้าง
ฝ้าวได้ไหมแม่สิตายแล้วแล้ว
แม่เอ้ย ลูกบ่ได้ตั้งใจดอกว่ามันย้อนว่าลูกหิวนั่นล่ะโอ้ย เปิดเพลงตัวนี้กระแสงไงเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจค่ะ
โอ้ยยังเนาะครับ
ใช่ตำรวจใช่ไหมคะ
แม่ แม่เป็นหยังก็ฝาก
ใช่ครับ
คุณตำรวจค่ะรีบๆมาเลยค่ะ
ไปจากลูกจ้ะแม่
คุณตำรวจค่ะบอกพ่อค่ะแม่ค่ะคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจค่ะผมรู้จักผมรู้จัก
แม่
บอกต้อง
อันนี้สิเป็นซอยหรือเป็นหาด
มึงฆ่าแม่มึงยัง บอกตัว
ว่าเลยค่ะแม่
บอกเร็ว
แม่ค่อยตายเบิ่งเราแข็งเบิดแล้วนี่
คุณตำรวจขาจับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
สินเปิดสินเปิดสินเปิด
กูสิจับมึงบักทองมึงฆ่าแม่มึงหยัง
โอ้ เอา
โอ้ละแม
อย่าเข่าข้างหลังลูกอย่าเข่าข้างหลั่ง
เอ้ย
ตายอีกทีเซน
อันความตายชายหน้าดีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายวายเป็นผี ถึงแสงรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าตายแน่นอน ตายโลดอีเท่า
ยกดีๆเด้อสินเปิดสินเปิด ยกแขนยก
โอ้แม่ก็ทำใหญ่แท้
โอ้ย อันว่าแข็ง อันว่าแข็งนี่ไปเต้าถึงมองกันเนาะว่าแข็งนี่ปาดมีหอดรถรีเฟอร์มึงเอ้ยฮะสายสายไหมสายไหมสายไหมโอ้โทโทอันปาดบาดเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ไปดีเด้อ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
นางเอ้ย ตายถิ่มเขาก็เผาหนี
ไป
ยามนั้นนี้เขาค่อยเอาเงินไป ทุบตีสารจนตาย อย่าลงความที่ไฟเด้อ
เดี๋ยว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 สายไหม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 
โอ้
พอแล้ว
ย โอ้ย
ไปบ่ละสุ
บ่แม่นซิ่งฟ้าสวรรค์นรก
โอ้ยก็ไปแล้วเขาอยากบ่ทัน
อยากขึ้นน้ำมาพี่น้องเอ้ยการใต้นี่มันมวนอีหลีตัวนี้
เผาเผาเผาหลายรอบแล้ว
มันเลยแล้วมันเลยแล้วเผาเลยเผาเลย
โอ้ เอา
สินมันเปิด
โอ้โอ้ย มันจะเห็น
เหลือเวลาหนึ่งนาที
แม่
นะ เอา
แม่ก็มีหำวะ
อันนี้จางตายไวเหมือนใครบางคน
โอ้พระคือตัวละแม่
สิเผาหรือสิฝัง
โอ้ยผ้าปูโต๊ะตัวไหนเนาะนี่เนาะ
เอาลุกลุกเอาตายซะเผาโยนออกโยนไป
โอ้
เผาโลด
ปาดพริกทิมใส่กองก้อนนะนะ
ไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
สีบ่ถาเก็บดูได้บ่เนี่ย
ฮะยังบ่ทันใหม่
โอ้เป็นไหม
ฮะอีหยังโอ้มาเอากูแน่บ่ว่าโอ้ไม่
ไม่กูไม่กู
เอา เอาไม่ไปให้คนตายเนี่ยคนตายอยากเว่า
ตายแล้วยังสิเว่าอยู่
อันฮ้อนบ่
โอ้ยพ่อเขาเขา
ฮะ
ยาย
ฉันก็อยู่ผู้เดียวในปราสาทเนี่ย
ยายยายยายผมออกมา ยาย ลงสางภาพเข้าหนึ่ง
โอ้บอก
โอ้สร้างภาพ
เอาให้ก็ได้
โอ้เป็นสร้างภาพ โอ้ไอ้ยังก่อนโอ้สร้างธาตุ
ต้องขาน้อยขาแม่ก็มีถาดให้แม่แต่เนาะ
แม่เอ้ยมาอยู่นี่เด้อบัดนี้สะอันถาดมองลูกสั่งไว้ เมียนกระดูกเจ้า มาอยู่นี่เด้อแม่เอ้ย
โอ้ย
ไปตกตลกเด้อแม่สลำหามึงแน่
ไปขึ้นสวรรค์
เอาเอาเอาว่องว่องห่วงอันอันเอาขึ้นเทิงๆแน่นั่นเออเอาขึ้นเทิงๆเออนั่นนี่ขาดตะปีกเนาะบัดนี้เนาะกับธนูโอ้ฮะแม่นอยู่บ่
โมแมน
โอ้โอ้
จุติซะแม่จุติซะ
โมแมนค่อยธนู
โอ้ถ้าได้แหผาดบาจังหน่อยนี่มึงเอ้ยสุดไปตึกป่าแท้เอาคนตายจะได้ย่างได้ โอ้วิญญาณโอ้ยตายสิ
วิญญาณ เออ
จบแล้วปะลูก
นะ
มาจบแล้วเคารพประธานตรงหน้าที่เดิม
เอาสโอ้สรุป
มาสรุป ก็คิดเร็ว
ได้ละ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ฮะ
ควรรักแม่ให้มาก ๆ ทำดีตอนท่านอยู่ดีกว่าทำดีตอนก่อนท่านตาย
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเลิศ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับพี่เลี้ยงนะ
อันนี้เฮ็ดดีแล้วแม่นบ่
ฮะ
เอาแม่ไปโยนถิ่มบ่กัน
เฮ็ดดีตอนถ่ายบ่มีประโยชน์ใช่ป่ะ
ก็
อ่า
อ่าสั่งตรงแล้วก็วันทยหัตถ์คนเดียวนะลูก
โอ้ยพระ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อนะ โอ้ยตะแมน
พี่เลี้ยงตรง
ขึ้นหนูคนเดียว
นั่น
โอเค อะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งอะเข้าที่